จากพระบ้านป่ารูปหนึ่ง วิถีชีวิตมีความผูกพันอยู่กับป่า ด้วยความยึดมั่นในพระพุทธศาสนา จึงดำเนินรอยตามองค์พระศาสดา กระทำทุกอย่างเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยยึดมั่นในครูบาเจ้าศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาเป็นที่ตั้ง ท่านได้ผจญกับวิบากกรรมมากมาย จากผลของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และเจอข้อหาสำคัญ ต้องไปอยู่ในคุกตาราง ถูกจับสึกหลายครั้ง สุดท้ายท่านก็นุ่งขาวห่มขาวตลอดชีวิต ไม่ยอมกลับไปบวชอีก แม้ว่าใครจะขอร้องท่านอย่างไร คนผู้นั้นจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ท่านก็ยืนยันที่จะนุ่งขาวจนกว่าจะลาลับดับขันไป ชีวิตของท่านช่วยเหลือครูบาเจ้ามาตลอดในการบูรณะสร้างงานวัดวาอารามทั่วภาคเหนือ เสมือนมือขวาครูบาก็ว่าได้ เป็นนักบริหาร ออกแบบควบคุม จนงานศิลปะของครูบาโดดเด่นไปตามจินตนาการของพระอริยเจ้าสายของท่าน ผลงานสร้างสรรค์และการปฏิบัติตนตามพระพุทธศาสนาของท่าน แม้ไม่ต้องห่มผ้าเหลือง ก็มีศรัทธาสาธุชนทั่วภาคเหนือเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมาก ถึงแม้ท่านจะจากพวกเราไปอยู่อีกภพหนึ่ง ผลงานของท่านยังอยู่กับพวกเราตลอดเวลา ทุกวันที่สามมีนาคมทุกปี จะมีการเปลี่ยนผ้าสรีระของท่าน ประชาชนลูกศิษย์ศรัทธามหาชน มากันอย่างล้นหลามมากมาย โดยเฉพาะปากกากยอในถิ่นแถบลี้เชียงใหม่จังหวัดตาก จะมากันเป็นจำนวนมากด้วยแรงศรัทธาอันยิ่งใหญ่ วันนี้เราจะนำท่านไปรับทราบเรื่องราวของท่าน พระบ้านนอกบ้านป่า ครูบาอภิชัยขาวปี ว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหน ตามบันทึกของประดิษฐ์รัตนพรหมเขียนไว้ว่าครูบาเกิดในวันปากปีเดือนเจ็ดเหนือ ปีกัดเป้า หรือปีฉลู ซึ่งตรงกับวันอังคารที่สิบเจ็ดเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เป็นวันปากปีตามคำของชาวล้านนา บิดาของท่านชื่อนายเม่า มารดาของท่านชื่อนางจันตา และทั้งสองได้ตั้งชื่อเด็กน้อยที่เกิดใหม่ว่า จำปี อีกสี่ปีต่อมาบิดาของท่านก็จากไปเหลือแต่ท่าน กับแม่ของท่านครูบา ต้องผจญชีวิตจวบจนอายุสิบหกปี แม้จะเป็นวัยรุ่น แต่ความลำบากที่ผจญอยู่แทบทุกวัน จึงทำให้หนุ่มน้อยจำปีไม่ร่าเริงเหมือนเด็กทั่วไป กลับเป็นอันสงบเสงี่ยมเจียมตัวชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ ในยุคนั้น แถบบ้านปางซึ่งห่างจากแม่เทยไม่มากนัก ความโด่งดังของครูบาเจ้าศรีวิชัยชาวบ้านแถบนี้รับรู้เป็นอย่างดี หนุ่มน้อยจำปี เป็นผู้หนึ่งที่ศรัทธาครูบาเจ้าเป็นอย่างมาก แม่จันตาจึงนำไปฝากตัวเป็นศิษย์ครูบาศรีวิชัย ติดตามถวายตัวรับใช้ครูบา หลังจากได้ร่ำเรียนสวดมนต์ อ่านเขียนอักขระทั้งภาษาไทยและอักษรธรรม จนแตกฉาน ท่านครูบาศรีวิชัย จึงบรรพชาให้เป็นสามเณร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และมีชื่อเรียกว่าสามเณรศรีวิชัย ระหว่างเป็นสามเณรท่านได้ปฏิบัติกิจอันพึงมีต่ออาจารย์คือครูบาศรีวิชัยอย่างครบถ้วน สามเณรน้อยได้เฝ้าอุปถากอาจารย์และร่ำเรียนกรรมฐาน และอักษรสมัยอักษรธรรม จนจบถ้วนด้วยความสนใจ พร้อมกันนั้นท่านก็ได้รับการถ่ายทอดเชิงวิชาก่อสร้างจากครูบาเจ้าศรีวิชัย จนเกิดความชำนาญ และเป็นกำลังสำคัญติดตามครูบาศรีวิชัย ไปก่อสร้างวัดวารามทุกหนทุกแห่งมิได้ขาด ดังนั้น ทางด้านสถาปัตย์ ท่านจึงสืบทอดเจตนางานศิลป์แบบครูบาได้เป็นอย่างดี จนอายุได้ ยี่สิบสอง ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ท่านครูบาศรีวิชัยจึงอุปสมบทให้ฉายาใหม่ว่าอภิชัยภิกขุ ท่านอุปสมบทได้เพียงสองพรรษาก็กราบลาพระอาจารย์ เพื่อที่จะแยกมุ่งงานก่อสร้างพัฒนาวัดวารามและสาธารณูปโภคต่อส่วนรวม ตามสิ่งปรารถนาที่ตนเองตั้งความหวัง ท่านได้เริ่มสร้างงานต่างๆมากมาย สร้างความโด่งดังไปทั่วเป็นที่ศรัทธาของพี่น้องชาวบ้านเป็นอย่างมาก พร้อมกับกระแสเรื่องราวของครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่กำลังโด่งดังเรื่องการเปลี่ยนแปลงวงการคณะสงฆ์ขนาดใหญ่ มีการแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ เพื่อเข้ามาปกครองพระสงฆ์ในล้านนา แต่ครูบาเจ้ามีประชาชนชาวลำพูนเชียงใหม่ ส่วนใหญ่ยอมรับนับถือมากกว่าพระภิกษุสายที่ได้รับการแต่งตั้งจากส่วนกลาง จึงถูกจับตามองทำให้ครูบาเจ้าต้องผจญกับมารวิบากกรรมมากมายอีกต่อมาในหลายข้อหา เช่นเป็นพระอุปัชฌาย์เถื่อน พระอภิชัยภิกขุ ซึ่งได้รับผลกระทบเพราะท่านครูบาเป็นผู้บวชให้ ซึ่งยังไม่ถูกต้องตามระเบียบใหม่ ที่พระอุปัชฌาย์ต้องได้รับการแต่งตั้งมาจากมหาเถรสมาคมส่วนกลาง ทางการจึงจ้องเอาผิดกับท่าน ตั้งแต่เรื่องการเรียรัย สั่งสมกำลัง หาเหตุเอาเรื่องการเกณฑ์ทหารมาเอาเรื่องกับท่าน ทั้งที่ท่านอยู่ในสมณเพศที่ต้องผ่อนผันละเว้น แต่แล้วสุดท้ายท่านก็ไม่รอด ถูกตัดสินให้มีความผิดจำคุกหกเดือน ให้สึกออกจากการเป็นพระภิกษุ ศาลจึงสั่งให้ตำรวจคุมตัวท่านไปหาเจ้าคณะจังหวัด ให้จัดการสึกตามระเบียบ โดยให้ตำรวจจับเปลื้องผ้าเหลืองออกจากตัวท่าน ครูบาขาวปีถูกสวมกุญแจมือ นำเข้าที่คุมขังดังนักโทษทั่วไปทันที ท่านอภิชัยขาวปีทนทุกข์ทรมานอยู่ในคุกไม่นาน ก็ได้ไปเห็นโรงพยาบาลจังหวัดลำพูนในสมัยนั้นชำรุดทรุดโทรมเหลือเกิน ท่านจึงแจ้งให้กับผู้บัญชาการเรือนจำให้ไปหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัด ว่าท่านจะบูรณะซ่อมแซม ทางจังหวัดก็กลัวว่าจะสร้างไม่ทันเสร็จติดคุกอยู่แค่หกเดือนเท่านั้น จึงไม่อนุญาต แต่ทางจังหวัดก็แจ้งให้ท่านทราบว่าถ้ามีเงิน หนึ่งพันหกร้อย บาทก็สร้างได้ ท่านจึงออกเงินส่วนตัว มอบให้ทางจังหวัดเพื่อเป็นทุนสร้างโรงพยาบาล ทางจังหวัดก็อนุญาตและนำท่านให้ไปพำนักอยู่ที่โรงพยาบาลหลังเก่า เพื่อควบคุมการก่อสร้างโรงพยาบาล จากนั้นการก่อสร้างก็รุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว ประชาชนก็พากันมาช่วยและทำบุญกันอย่างคับคั่ง และเงินที่ได้รับการบริจาคในครั้งนั้น มีถึง สองพัน กว่าบาท งานก็สำเร็จลุล่วงไปเป็นอย่างดี และเมื่อครบหกเดือน ท่านก็พ้นโทษออกจากเรือนจำ การทำงานของท่านจริงจังและมุ่งมั่นในการทำงานเป็นอย่างมาก จึงมีชาวบ้านศรัทธาและนับถือ จะสร้างอะไรก็มีคนบริจาคมากมาย ส่วนทางราชการก็เฝ้าดูท่านอย่างใกล้ชิด เพราะล้านนากำลังถูกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสยามประเทศ ผู้ใดรวบรวมผู้คนได้เป็นจำนวนมาก จะเป็นอันตรายเป็นภัยต่อความมั่นคงต่อการเข้าควบคุมของส่วนกลาง ชื่อเสียงของท่านสร้างความไว้หวั่นต่อราชการในยุคนั้นเป็นอย่างมาก สุดท้ายแล้วท่านก็เจอข้อหาจนได้ ข้อหานั่นคือ เรี่ยไร เมื่อไปเป็นประธานในการสร้างวิหารวัดดอนแก้วอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ท่านจึงถูกให้สึกและมานุ่งห่มแบบชีปะขาวอยู่ที่ใต้ต้นประดู่ที่ยืนแห้งต้นตายซากมาเป็นแรมปีอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเอาผ้าขาวมาให้ท่านนุ่ง กะเหรี่ยงก็แห่ท่านและบอกว่าตุเหลืองตุพวกเจ้า แต่ตุขาวตุของเฮา จากนั้นท่านพร้อมกับผู้ติดตามก็มุ่งกลับสู่อำเภอลี้ นายอำเภอลี้ก็นำตำรวจมาขับไล่ไม่ให้อยู่โดยไม่มีเหตุผล โดยรายงานไปทางจังหวัดว่า ชีปะขาวปี นำปืนเถื่อนมาจากแม่สอดมามากมายมีจำนวนถึง หนึ่งพัน กระบอก หลังจากรับรายงานจึงมีบัญชาให้นายร้อยตำรวจสองคน กับพระครูสองรูปขึ้นมาทำการตรวจค้นไต่สวน ก็ปรากฏว่าไม่เป็นความจริง ทางการจึงปล่อยตัวท่านและคณะไปอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าท่านครูบาจะถูกกลั่นแกล้งมากมาย แต่ท่านก็ไม่เคยย่อท้อ มุ่งมั่นที่พัฒนาสืบต่อพระพุทธศาสนาตามปณิธาน มีงานพัฒนามากมายหลายอย่าง จนไม่สามารถที่จะนำมากล่าวในที่นี้ได้ เมื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยสร้างทางขึ้นดอยสุเทพในวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านจึงพากะเหรี่ยงจำนวน ห้าร้อย คน ขึ้นไปช่วยทำถนนขึ้นดอยสุเทพร่วมกับอาจารย์ของท่าน จนแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ในครั้งนั้นครูบาเจ้าศรีวิชัยก็อุปสมบทให้ท่านเป็นพระภิกษุ แต่กระนั้นก็ตาม ดูเหมือนว่าท่านจะไม่มีบุญพอที่จะอยู่ในผ้าเหลืองได้นานๆ ท่านครูบาศรีวิชัยก็เกิดคดีต่างๆนานา จึงต้องเดินทางไปกรุงเทพในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หลังจากครูบาเจ้าศรีวิชัยพ้นอธิกรณ์จากข้อกล่าวหา มีอยู่เงื่อนไขหนึ่งซึ่งต้องปฏิบัติ คือ พระภิกษุรูปใดที่ครูบาเป็นผู้บวชต้องสึกให้หมด ครูบาขาวปีจึงจำต้องสละผ้าเหลืองอีกครั้งหนึ่ง และเป็นครั้งสุดท้าย จึงเป็นที่มาของการนุ่งขาวห่มขาวตลอดชีวิต แม้ว่าตอนหลังเมื่อบ้านเมืองสงบ ส่วนกลางควบคุมล้านนาได้อย่างเบ็ดเสร็จ ผู้มีอำนาจมาขอความกรุณาให้ท่านห่มเหลืองอีกครั้งหนึ่ง ท่านก็เฉยนิ่งสงบ ถึงขั้นออกใบเชิญชวนมาในงานอุปสมบทของท่าน โดยผู้มีอำนาจระดับใหญ่ในประเทศเป็นเจ้าภาพเชิญชวน ก็ยังเปลี่ยนใจท่านครูบาอภิชัยขาวปีผู้ทรนงในกายบริสุทธิ์ของตนไม่ได้ ชีวิตของท่านช่วงนี้คงมุ่งอยู่กับงานก่อสร้างอย่างไม่หยุดหย่อน จากที่นี่ย้ายไปที่นั่นไม่มีที่สิ้นสุด จนกระทั่งครูบาเจ้าศรีวิชัยพ้นมลทินที่ถูกกล่าวหาจากมหาเถรสมาคมว่าไม่มีความผิด ตามข้อกล่าวหา ท่ามกลางความดีใจของสาธุชนทั้งหลายแต่ความดีใจนั้น คงมีอยู่ได้ไม่นาน ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยก็ได้อาพาธหนักแล้วถึงแก่มรณภาพลงในที่สุด หลังจากนั้น ท่านครูบาขาวปีก็มุมานะมุ่งพัฒนางานบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างไม่สิ้นสุด เมื่อได้รับพลังอย่างท่วมท้น ผลงานของท่านจึงยิ่งใหญ่เป็นลำดับและกว้างขวางหากำหนดไม่ได้โดยไม่เคยว่างเว้น จนถึงท่านมีอายุสังขารได้เจ็ดสิบหกปี ท่านก็ยังแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ จึงมีใจปรารถนาที่จะสร้างสถานที่สักแห่งหนึ่ง เพื่อเป็นที่พำนักปฏิบัติธรรมในบั้นปลายชีวิตของท่าน ก็พอดีมีการสร้างเขื่อนภูมิพล ชาวบ้านได้อพยพหนีภัยน้ำท่วมมาอยู่ที่บ้านผาหนามอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ชาวบ้านได้มานิมนต์ท่านให้ไปสร้างอารามใกล้เชิงดอยผาหนาม เพื่อเป็นที่พึ่งกายพึ่งใจประกอบศาสนกิจ ท่านก็รับนิมนต์ พร้อมกับชอบใจสถานที่ดังกล่าว และตั้งใจว่าจะเป็นสถานที่สุดท้ายเพื่อเป็นที่พำนักและปฏิบัติธรรมของท่าน คณะศรัทธาบ้านผาหนามและศรัทธาจากทั่วทุกสารทิศจึงพร้อมใจกันร่วมกันก่อสร้างเป็นอารามขึ้น จนมีสิ่งก่อสร้างใหญ่โตมากมายหลายอย่าง วัดผาหนามบ้านป่าไผ่แห่งนี้ ในวาระสุดท้ายในชีวิตของท่านก็มาถึง ในปีพุทธศักราช ห้าร้อยสิบสี่ คณะศรัทธาวัดสันทุ่งห้าม จังหวัดลำปางได้มานิมนต์ท่านเพื่อไปเป็นประธานในการก่อสร้าง ซึ่งท่านก็ไม่ขัดข้องแม้ตอนนั้นท่านจะชราภาพ ต่อจากนั้นคณะศรัทธาวัดท่าต้นธงชัยจังหวัดสุโขทัย ก็มานิมนต์ท่านอีก เพื่อเป็นประธานในการสร้างพระวิหาร วันนั้นเป็นวันที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบ ท่านเหนื่อยอ่อนมากแล้วท่านก็ได้บอกผู้ใกล้ชิดว่าท่านจะกลับไปอารามผาหนาม เหมือนดังจะรู้ตัวว่าท่านจะไม่มีเวลาในการไปที่ไหนอีกต่อไปแล้ว แต่จะมีใครล่วงรู้ถึงข้อนี้ก็หาไม่ คงพาท่านมุ่งสู่สุโขทัยอีกต่อไป และ เมื่อถึงวัดท่าธงชัยได้เพียงวันเดียวคือวันที่สามมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่งตรงกับเดือนหกเหนือแรมสิบสี่ค่ำ เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.ท่านจึงได้จากไปอย่างสงบ ปัจจุบันสรีระร่างกายของท่าน ถูกนำมาเก็บไว้ที่วัดผาหนาม แม้ไม่ได้เผาก็ยังเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ทุกวันที่สามเดือนมีนาคมของทุกปี ประชาชนทุกชาติพันธุ์ในภาคเหนือ ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน จะพากันมาร่วมพิธีเปลี่ยนผ้าห่อหุ้มสรีระของท่านเป็นจำนวนมาก งดงามด้วยแรงศรัทธา มหาชนมาล้วนด้วยใจ น่าจะเป็นคำกล่าวสั้นๆที่มีความหมายที่สุดเมื่อมาเห็นงานเปลี่ยนผ้าของครูบาอภิชัยขาวปี ยิ่งใหญ่อย่างทรนง ยึดมั่นในอุดมการณ์มุ่งมั่นสั่งสร้างงานศิลปะ นั่นคือชีวิต ของครูบาอภิชัยขาวปีแห่งอำเภอลี้จังหวัดลำพูน